สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ตื่นเช้าวันอาทิตย์ ก็ได้ยินเสียงโปรดเลือก โปรดเลือกเบอร์นั่นเบอร์นี่เบอร์นี่เบอร์นั่นนะครับเนี่ย เข้าถึงพึ่งได้นะอ่ารวดเร็วฉับไวต้องการพัฒนานะครับเนี่ยเกือบทุกๆเบอร์นะครับ ก็ได้ฟังในเช้าวันอาทิตย์วันนี้นะครับ ได้ฟังทุกเบอร์นะครับ แต่ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีแบบนโยบายแบบเสี่ยชัชเลยนะครับเนี่ย เปได้เปได้ตะพึดตะพือไม่มีไม่มีนะครับแบบนี้ <laughs> เข้าถึงเปได้เปได้ตะพึดตะพือนะครับไม่มีนะครับ ถ้ามีได้เนี่ยสุดยอดเลยนะครับนี่ครับมีแต่เข้าถึงพึ่งได้พัฒนาครับนะก็ยัง เดิมๆอยู่ที่คนมักอยู่ที่คนชอบก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าได้เหมือนนโยบายเสี่ยชัชนะครับ เสี่ยชัชปีตะพึดตะพือคงสุดยอดเลยครับ เข้าถึงพึ่งได้ เปตะพึดตะพือ เปตะพึดตะพือ <laughs> คือสิดีเนาะ